วันนี้เราจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับมะเร็งเต้านมกันนะคะ เรามารู้จักกันเลย มะเร็งเต้านมเกิดจากการแบ่งตัวผิดปกติของเซลล์ท่อน้ำนมหรือต่อมน้ำนม ทำให้เกิดก้อนเนื้องอกโดยหากไม่ได้รับการรักษา จะโตขึ้นและกระจายไปยังต่อมน้ำเหลืองบริเวณรักแร้และกระจายไปยังอวัยวะอื่นๆ เช่น ปอด ตับ สมอง เป็นสาเหตุให้ผู้ป่วยเสียชีวิต ปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดโรคก็คือผู้หญิงที่มีอายุมากกว่า สามสิบห้า ปีขึ้นไป มีภาวะน้ำหนักเกิน มีประจำเดือนเร็ว มีญาติหรือมีพันธุกรรมที่เป็นมะเร็งเต้านมมาก่อน มีลูกคนแรกช้า ขาดการออกกำลังกาย หรือดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มากเกินไป หรืออาจจะเพราะทานยาคุมกำเนิดนานกว่า ห้า ปี อาการของโรคก็คือ ก้อนเนื้อในเต้านม เจ็บปวดเต้านม แขนบวม หรือหัวนมบุ๋มลงไป ก้อนเนื้อที่รักแร้หรือมีสารคัดหลั่งจากหัวนม เช่นเลือด ระยะของมะเร็งเต้านมจะแบ่งออกเป็นสี่ระยะ คือระยะที่หนึ่งจะพบก้อนมะเร็งมีขนาดเล็กกว่า สอง เซนติเมตร แต่ยังไม่มีการแพร่กระจายไปยังต่อมน้ำเหลืองที่รักแร้ ระยะที่สองนะคะ จะมีก้อนมะเร็งขนาดประมาณ สองถึงห้า เซนติเมตร หรือมีการแพร่กระจายของเซลล์มะเร็งไปยังต่อมน้ำเหลืองที่รักแร้ข้างเดียวกัน ระยะที่สามจะพบก้อนมะเร็งมีขนาดมากกว่า ห้า เซนติเมตร แพร่กระจายไปยังต่อมน้ำเหลืองที่รักแร้ข้างเดียวกันอย่างมาก จนทำให้ต่อมน้ำเหลืองเหล่านั้นมารวมติดกันเป็นก้อนใหญ่ หรือติดแน่นกับอวัยวะข้างเคียง ระยะที่สี่ ก้อนมะเร็งมีขนาดโตเท่าไหร่ก็ได้ แต่พบว่ามีการแพร่กระจายไปยังส่วนอื่นของร่างกายที่อยู่ไกลออกไป เช่น กระดูก ปอด ตับ หรือสมองเป็นต้น การคัดกรองมะเร็งเต้านมด้วยตนเองนะคะ มีวิธีการตรวจดังนี้ค่ะ ก็คือการยืนหน้ากระจกแล้วก็ดูเต้านมทั้งสองข้าง และสังเกตว่าขนาดรูปร่างสีผิวตำแหน่งของเต้านมอ่ะเป็นสีอย่างไรหรือควรเทียบกับการเปลี่ยนแปลงกับเดือนก่อน หลังจากนั้นให้ยกแขนขึ้นเหนือศีรษะทั้งสองข้าง แล้วดูที่เต้านมอีกครั้ง ค่อยๆหมุนตัวช้าๆ เพื่อที่จะดูบริเวณด้านข้างของเต้านม สาม ก็คือใช้มือเท้าเอว แล้วโน้มตัวออกไปด้านหน้าเล็กน้อย ดูความเปลี่ยนแปลงซ้ำอีกครั้งค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็คือใช้มือ บีบที่หัวนมเบาๆ ดูว่ามีเลือดหรือหนองหรือน้ำไหลออกจากหัวนมหรือไม่ค่ะ ขั้นตอนต่อไปเริ่มคลำเต้านม โดยคลำตั้งแต่กระดูกไหปลาร้าลงมา ใช้มือซ้ายคลำเต้านมข้างขวา ให้ใช้นิ้วชี้ นิ้วกลาง และนิ้วนางทั้งสามนิ้ว ค่อยๆกดลงบนผิวหนังเบาๆ และกดแรงขึ้น จนกระทั่งสัมผัสกระดูกซี่โครง คลำเต้านมให้ทั่วทิศด้าน การคลำทำได้หลายแบบ เช่น คลำเริ่มจากหัวนมไปตามแนวก้นหอย จนถึงฐานเต้านมบริเวณขอบ หรือคลำใต้เต้านมถึงกระดูกไหปลาร้า ขยับนิ้วทั้งสามในแนวเรียงนอน ขึ้นลงสลับกันไป สิ่งที่สำคัญคือต้องคลำให้ทั่วเต้านม ไปจนถึงบริเวณรักแร้ ใต้วงแขน หลังจากนั้นให้เปลี่ยนคลำอีกข้างแบบเดียวกัน เมื่อเสร็จการคลำในท่ายืนแล้ว ให้เปลี่ยนเป็นการคลำในท่านอน ใช้หมอนหนุนไหล่ข้างที่จะทำ แล้วคลำซ้ำเหมือนท่ายืน การรักษามะเร็งเต้านมทำได้ด้วยวิธีดังนี้ ก็คือการรักษาโดยการผ่าตัด การฉายแสง ยาต้านฮอร์โมน หรือยาเคมีบำบัด หรือยาที่มีฤทธิ์ออกเฉพาะด้านค่ะ ดังนั้น